เอาละครับผมการซื้อให้ชนะกันด้วยฮะต้องสู่ช่อง MidnightSociety เช่นเคยและตอนนี้ดอกอยู่เกม FC Mobile ครับผมสำหรับวันนี้นะฮะมาถึงตำแหน่งกองหลังกันบ้างนะผมกับ TOP 10 อันดับ CB Meta ปัจจุบันนะฮะคัดมาให้แล้ว 10 ตัวละครด้วยกันจะมีตัวอะไรกันบ้างนั้นก่อนอื่นใครเข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันนะครับ เอาละครับผมและสำหรับใครที่อยากเติมเกมราคาถูกนะฮะ CookieLand Shop บริการเติมเกมราคาถูกจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายร้านมีโปรโมชั่นเยอะนะครับผมแถมรับเติมเกมอีกเพียบสนใจคลิกที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมเติมสนุกไม่สะดุดต้อง CookieLand Shop เอาละครับผมมาถึงกองหลังกันบ้างครับผมนะปราการด่านสุดท้ายนะฮะเกมรับแน่นๆเกมรับแข็งๆเลยนะครับผมแต่เราจะไม่เอาตัวที่แบบอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับผมนะลูซิโอโคเลอร์อะไรพวกนี้นะครับผมนะที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่พวกแฮร์รี่แม็กไกวอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะขอข้ามไปก่อนนะฮะเอาเฉพาะตัวที่แบบว่าเคยเล่นเคยพบเคยเห็นเคยเจอแล้วเท่านั้นตัวใหม่ๆเนี่ยเดี๋ยวรอดู AI ก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเรายังไม่รู้เลยว่า AI ในโหมด Manager เป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวรอให้มันชัวร์ก่อนนะเดี๋ยวมีข้อมูลแบบที่มันแน่ชัดหรือว่าชัวร์ๆก่อนเดี๋ยวจะเอามาบอกนะครับ เริ่มกันจากอันดับที่1ก่อนเลยก็แล้วกันนะครับผมนะปัจจุบันนี้ผมก็ยังยกให้เป็นเปาโลมัลดินี่อยู่ดีน้ำมันเนี่ยผมว่าใช้ได้สบายๆเลยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดัน over หรือว่าดัน OVR อะไรให้มันสูงๆนะครับผมนะเปาโลมัลดินี่ยังถือว่าเป็นโนหนึ่งสำหรับผมอยู่ฝีเท้าเนี่ยมาที่109นะผมการยิง61การส่งบอล90เลี้ยงบอล93ตั้งรับ126สภาพร่างกาย110ด่าน113นะครับผมนะส่วนสูง186เท้าที่ถนัดเป็น45 skill move 2ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวครึ่ง work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะแต่เปาโลมาดินี่เน้นเกมรับจ๋าๆเกมรับแน่นๆเลยแต่จะมีเติมเกมสูงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะครับผมนะถ้าเกิดว่าจับเซตคู่กับเวอร์จิลฟานไดอะไรประมาณนี้เนาะฟานไดก็เป็นเกมรับเหมือนกันนะฮะก็จะมีการสลับขึ้นสลับลงนะฮะเป็นปกติอยู่แล้วอยู่ที่ว่าจะจับเล่นกับตัวไหนซะมากกว่านะฮะมีครึ่งบอลนะครับผมเน้น tackle แล้วก็พยายามเตะลูกขวางสนามตัวนี้ผมทำคลิปรีวิวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยแล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังใช้งานอยู่เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะที่มีคนสอบถามว่าจัดอันดับเนี่ยจัดลวกๆหรือเปล่าอันนี้ผมบอกเลยว่าไม่ได้จัดลวกๆนะครับผมนะตั้งแต่ตำแหน่ง ST หรือว่าหน้าเป้า striker เนี่ยยัน GK นะฮะเพื่อนๆพิมพ์คำว่ารีวิวนะผมบอกไปหลายคลิปแล้วแหละพิมพ์คำว่ารีวิวแล้วก็ตามด้วยชื่อของนักเตะนะฮะช่องของผมเนี่ยทำเกือบทุกตัวในระดับ top อันนี้ผมบอกเลยนะทำเกือบทุกตัวนะฮะแล้วก็ทุก gen นะฮะแต่ว่าให้ทำทุกตัวเนี่ยมันไม่ไหวแล้วแหละนะครับผมนะทำคนเดียวแล้วก็ทำทุกตัวโดนหักภาษีมาอ่วมมันไม่ไหวแล้วนะฮะแต่ว่าทำให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เพราะฉะนั้นเนี่ย ใน top 10 อันดับเนี้ยทำไปเกือบทุกตัวแล้วนะฮะอันนี้ต้องบอกเลยแล้วก็ตัวอื่นก็เราก็เจอกันเป็นปกติอยู่แล้วแหละใน manager อะไรต่างๆนานาเนาะอ่ะตัวต่อมาดีกว่านะครับผมทางด้านของอันดับที่2นะฮะเวอร์จิลฟานไดตัวนี้ผมก็รีวิวไว้แล้วเช่นกันแล้วก็ปัจจุบันก็ยังใช้งานอยู่นะครับผมนะนี่อยู่ในทีมเลยนะฮะอ๋อเวอร์จิลฟานไดผมขายไปแล้วลืมไปนะฮะเวอร์จิลฟานไดผมขายไปแล้วแต่ว่ารีวิวไว้แล้วนะฮะจับเซตยืนคู่กับเปาโลมาดินี่เลยนะสำหรับตัวนี้นะฮะฝีเท้ามาที่105เนาะการยิง67การส่งบอล94เลี้ยงบอล98นะฮะเกมรับมาที่122แล้วผมสภาพร่างกาย119ส่วนสูง193เท้าที่ถนัดเป็น35เนาะ skill move 2ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาว work rate เป็นปานกลางสูงตัวนี้เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผมนะมีครึ่งบอลส่งลูกใกล้ลูกไกลได้อย่างแม่นยำแล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังตัวนี้เนี่ยผมคิดว่า over 109อาจจะอัพเข้ามานะครับผมเพราะว่ามันมีตัวการ์ดเล็กเนี่ยที่เข้ามาแล้วนะฮะแต่ว่าการ์ดมันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ตอนแรกๆเนี่ยฟานไดอ่ะก่อนที่มันจะเป็นการ์ดอันนี้เข้ามามันมีการ์ด105ถ้าเกิดว่าคนดูจำได้นะการ์ด105ก็เป็นการ์ดที่แบบว่าไม่สวยอะนะครับผมนะมันเข้ามาเพื่อที่จะให้คนที่แบบรีบร้อนอ่ะซื้อไปก่อนเนี่ยมันจะเป็นการ์ดแบบนี้เห็นปะจำได้ไหมคนดูเนี่ยเป็นตัว TY การ์ดเล็กนะครับผมมันจะเป็นการ์ดแบบนี้อัปเดตเข้ามานะฮะ พอ over 107เข้ามาปุ๊บมันเป็นการ์ดแบบนี้นะฮะแต่ตอนนี้คือ over 107มันเข้ามาเป็นการ์ดนี้ไงผมว่าไอตัว UTOTS อะนะฮะฟานไดยังไงต้องมาแน่ๆแล้วราคาเนี่ยอาจจะมีแบบร่วงลงไปอีกแล้วผมเพราะฉะนั้นใครจะขายรีบขายก็แล้วกันก่อนราคามันจะถูกไปมากกว่านี้นะสำหรับเวอร์จิลฟานไดตัวนี้เนาะก็ยกให้เป็นอันดับที่2อยู่ดีณปัจจุบันนี้นะครับอ่ะตัวต่อมานะครับผมเอาละครับผมมาถึงอันดับที่3นะฮะโลลองบองครับผมตำนานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตัวนี้นะครับผมนะตัวใหญ่วิ่งไวนะครับผมนะอาจจะไม่ได้ตัวหนาแต่มันพิ้วนะสำหรับตัวนี้นะฮะนักแข่งใช้กันเยอะมากนะฮะฝีเท้าไว้ที่108เลยการยิง75การส่งบอล88เลี้ยงบอล101ครับผมตั้งรับ122สภาพร่างกาย118ส่วนสูง192เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 2ดาวหลอดพลังงานเนี่ยให้มาที่5ดาวตันเลยนะครับผมนะตัวนี้มันเน้นเกมรุกอยู่แล้วเวลาเจอกองหน้าฝั่งตรงข้ามวิ่งมาปุ๊บเนี่ยโลลองบองแม่งวิ่งสวนเลยนะครับผมนะเข้าปะทะเข้า tackle โคตรดีนะแต่ตัวนี้เนี่ยอาจจะเสียตรงที่ว่ามันเป็นลูกเมียน้อยไปหน่อยแค่นั้นเองนะฮะเข้ามากี่การ์ดกี่การ์ดไม่เคยมีพลังแฝงเลยนะฮะแต่ AI ดีจริงตัวนี้นะครับผมนะถ้าเกิดว่า AI ไม่ดีนักแข่งก็คงจะไม่ค่อยใช้กันนะฮะ work rate เป็นปานกลางสูงแต่เติมเกมรุกสูงมากนะครับผมนะใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์แบบวิ่งปะทะวิ่งชนนะฮะเหมือนกับลูซิโอนะครับผมนะก็ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆเลยราคาปัจจุบันเนี่ยนะฮะจาก 4,000 ล้านนะครับผมนะเหลือแค่ 2,000M เท่านั้นเองลดลงครึ่งต่อครึ่งเลยนะฮะนาทีทองใครอยากซื้อใช้งานใครอยากลองตอนนี้ก็แนะนำฮะไปซื้อได้เลยนะครับผมสำหรับโลลองบองนะฮะตำนานของแมนยูอีกหนึ่งคนเนาะตัวต่อมานะครับผมนะด้านของอันดับที่4นะครับผมนะตูรามฮะตูรามตัวนี้ก็รีวิวแล้วเช่นกันนะครับผมนะใครยังไม่ได้ดูไปดูได้เลยนะฮะ ฝีเท้ามาที่ 109 เนาะการยิง 67 การส่งบอล 92 เลี้ยงบอล 99 ตั้งรับ 125 สภาพร่างกาย 121 ส่วนสูง 182 เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาว หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นปานกลางสูง แต่ตัวนี้เติมเกมรุกโคตรสูง อันนี้ผมบอกเลยนะ เติมเกมรุกสูงมาก บางครั้งบางทีถ้าบังคับไม่ดีนี่คือหลุดเลยนะครับผมนะ แล้วก็ทางด้านของลูกกลางอากาศเนี่ยก็คือไม่ค่อยไว้วางใจเท่าไหร่ โดยส่วนตัวของผมนะ ผมชอบนักเตะสไตล์แบบสูง 185 187 ขึ้นไปอะไรประมาณนี้แต่ตูรามมันสูงแค่ 182 ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยในตำแหน่ง CB ผมมองว่าไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดว่าจับไปเล่นในตำแหน่ง RB อ่ะอันเนี้ยคือโคตรเก่งเลยนะครับผมนะ เป็นตัวที่แบบเปิดบอลแม่นด้วย แล้วก็เกมรับก็ถือว่าแน่นด้วยนะฮะ มีขยับแล้วหลบออกแล้วก็เน้น tackle นะครับ ใครที่ชื่นชอบก็แนะนำให้ซื้อใช้งานได้เช่นกัน ออกมานานแล้วแต่ราคาก็ถือว่าอยู่ในแบบในราคาที่ยังสูงอยู่ดีนะครับผมนะ แต่ถ้าเกิดว่าไปเปรียบเทียบเนต้าเนต้าจะถูกกว่านะครับผมนะ เอ้ยจะแพงกว่าขออภัยนะฮะ1,200 1,300ประมาณนี้นะฮะ นี่ประมาณนี้เลย แต่ไอตัวนี้มันวิ่งไวไง คนก็เลยแบบชอบใช้งานกันนะครับ อ่ะตัวต่อมากันดีกว่านะครับผมทางด้านของอันดับที่5นะฮะตอนนี้เนี่ยยกให้เป็นยาบสตัมเลยยาบสตัมตอนนี้เนี่ยก็คือแบบคนใช้งานกันเยอะมากแล้วก็ AI เนี่ยปรับใหม่แล้วดีขึ้นเยอะนะครับผมนะตำนานของแมนยูอีกหนึ่งคนเลยแล้วก็เคยอยู่ AC มิลานด้วยนะฮะใคร full team มิลานอยู่ก็แนะนำเลยนะฮะสำหรับยาบสตัมเนาะฝีเท้ามาที่104การยิง61การส่งบอล78เลี้ยงบอล98การตั้งรับ126เลยนะฮะสภาพร่างกาย122ส่วนสูง191เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวตัวนี้ก็รีวิวแล้วเช่นกันนะครับผมนะใครไม่ได้ดูคลิปก็พิมพ์คำว่ารีวิวนำหน้าแล้วก็ตามด้วยชื่อนักเตะได้เลยเนาะส่วนใหญ่นักเตะ top ๆเนี่ยช่องของผมรีวิวเกือบจะหมดแล้วนะฮะอันนี้ใช้คำว่าเกือบนะฮะแต่ไม่ทั้งหมดหรอกนะครับผมนะ มี work rate แค่ปานกลางสูงแค่นั้นนะฮะตัวนี้ก็ลูกเมียน้อยอีกหนึ่งตัวนะครับผมนะพลังแฝงไม่มีสักการ์ดนะครับผมแต่ AI โคตรดีนี่ผมบอกเลยเติมเกมสูงวิ่งเข้าปะทะดีนะฮะสไตล์เดียวกันกับตูรามแล้วก็โลลองบองเลยนะครับ อ่ะตัวต่อมาดีกว่านะครับผมทางด้านของอันดับที่6เนาะซาลิบาครับผมซาลิบาเนี่ยยังไม่ได้ทำคลิปแยกให้แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดู AI นะครับผมนะให้พิมพ์ว่า รีวิวแล้วก็ตามด้วยชื่อของตัวนี้นะครับผมนะ โรนัลคูมันนะฮะโรนัลคูมันเนี่ยผมรีวิวแล้วแต่ผมจับเซตคู่กับซาลิบานี่แหละเดี๋ยวซาลิบาจะทำคลิปแยกให้อีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะตัวนี้ก็มีอยู่ในทีมแต่ยังไม่ได้คลิปทำคลิปรีวิวแยกให้นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูก็อย่างที่บอกไปเนาะพิมพ์ว่ารีวิวโรนัลคูมันนะครับผมนะก็จะเจอซาลิบาเลยผมจับยืนคู่กันอยู่นะฮะฝีเท้ามาที่105นะผมการยิง47การส่งบอล87นะฮะเลี้ยงบอล100ตั้งรับ123สภาพร่างกาย120ส่วนสูง193เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 2ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวนะครับผมนะตัวเนี้ยมันออกมาเป็นการ์ดเล็กนะครับผมนะเดี๋ยวรอการ์ดใหญ่อีกทีนึงก็แล้วกันนะฮะว่าจะเข้ามาหรือเปล่าเพราะว่าซาลิบาเนี่ยก็เหมือนกับเวอร์จิลฟานไดเลยนะครับผมนะเคยเข้ามาที่การ์ดนี่ฮะ105นะครับผมแล้วก็เข้ามาอีกทีนึงก็เป็นการ์ด106นะฮะการ์ดเล็กปุ๊บก็เป็นการ์ดใหญ่ตัวเนี้ยเดี๋ยวก็ต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งเหมือนกันนะครับผมว่าพอมันเข้ามาเป็นการ์ดเล็กปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้ามาเป็นการ์ดใหญ่อีกไหมนะฮะใครที่รอก็นั่นแหละครับผมนะติดตามได้เลยนะก็นี่แหละอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับผมนะฝีเท้าดีนะ105เลยนะครับผมนะการยิง47เนาะการส่งบอล87เลี้ยงบอล100นะฮะเกมรับอะไรต่างๆนาคือดีหมดทุกอย่างเลยแต่ว่าตัวเนี้ย พลังแฝงไม่มีเหมือนเดิมนะท่านผู้ชมนะไม่มีพลังแฝงเหมือนเดิมแต่ AI ดีมากต้องไปลองดูนะฮะเกมรับแน่นๆเกมรับจ๋าๆเลยแทบจะไม่เติมเกมสูงเลยนะใครที่ชื่นชอบนักเตะสไตล์เน้นเกมรับนะครับผมนะไม่เติมเกมรุกเลยซาลิบาตอบโจทย์แน่นอน AI โคตรดีนะฮะ ตัวต่อมาครับผมอันดับที่7นะฮะเนต้าครับผมตอนนี้ผมลองซื้อมาใช้งานคู่กับทางด้านของน้ำมันดูถือว่าแบบโอเคเลยนะครับผมนะก็ไม่ได้แย่แต่ว่าเนต้าเนี่ยจะเติมสูงนะครับผมนะน้ำมันนี่จะเน้นเป็นเกมรับซะมากกว่าแต่จริงๆนะไอตัวเนต้าเนี่ยผมซื้อมารีวิวตั้งแต่มันเข้ามาแรกๆแล้วแหละนะครับผมนะแต่ปัจจุบันนี้ก็คืออยากจะลอง AI ไงว่าพอนักเตะเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับผมนะเข้ามาหลายๆตัวเนี่ย เนต้ามันยังใช้งานได้ดีอยู่ไหมสรุปแล้วก็คือใช้งานได้ดีอยู่แต่ถ้าเกิดว่าดัน rank สูงๆเนี่ยอาจจะมีแบบมีหลุดมีรั่วบ้างนะเพราะว่าเนต้ามันเติมเกมรุกสูงมากนะครับผมนะเป็นนักเตะสายแบบปะทะสายชนอีกหนึ่งตัวเลยนะฮะถ้าเกิดว่าไปจับเล่นกับคู่ตัวอื่นเนี่ยนะฮะจับเล่นคู่กับยับสตัมเนี่ยยับสตัมจะเติมสูงกว่าแต่พอจับคู่กับน้ำมันเนี่ยกลายเป็นเนต้าที่เติมสูงแทนนะครับผมนะอันนี้ก็เดี๋ยวรอทำคลิปนะฮะเป็นยับสตัมนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ดิเป็นเปาโลมาดินี่นะขออภัยเป็นเปาโลมาดินี่ยืนคู่กับเนต้าให้ดูนะฮะเพราะว่าไอ้2ตัวเนี้ยมันเป็นนักเตะที่แบบเก่งมากๆเลยนะครับผมนะกองหลังยอดกองหลังเลยนะฮะติด top 10 1ใน 10เนี่ยผมว่าเนต้ากับเปาโลมาดินี่เนี่ยถ้ายืนคู่กันนะโอ้โหแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากตัวจริงคือ2คนนี้คือโคตรเก่งนะฮะฝีเท้าเนี่ยมาที่102แล้วการยิง48การส่งบอล89เลี้ยงบอล96การตั้งรับ122สภาพร่างกาย111ส่วนสูง187เซนติเมตรเท้าที่ถนัดเป็น35เนาะ skill move 2ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาว work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะแต่ตัวนี้เติมเกมรุกสูงมากเดี๋ยวผมจะทำคลิปคู่กันให้นะฮะเนต้าคู่กับน้ำมันเนาะมีครึ่งบอลเน้น tackle นะฮะมีลูกโหม่งทรงพลังแล้วก็เล่นเพื่อทีมนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ AI ถือว่าดีปัจจุบันนี้ก็ยังใช้ได้นะครับ ตัวต่อมาอันดับที่8ครับผมลิโอเฟอร์ดินานตัวนี้ก็ทำคลิปรีวิวแล้วเช่นกันนะฮะใครยังไม่ดูไปดูได้เลยนะครับผมนะพิมพ์ว่าFC Mobile แล้วก็รีวิวเฟอร์ดินานช่องของเราขึ้นแน่นอนนะครับผมฝีเท้ามาที่104นะฮะการยิง56การส่งบอล82นะเลี้ยงบอล91การตั้งรับ124เท้าร่างกาย116ส่วนสูง189เท้าที่ถนัดเป็น35 skill move 3ดาวหลอดพลังงานมาที่4ดาวครึ่ง work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะมี heal chop นะครับผมเน้น tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังตัวนี้เก่งทั้ง manager แล้วก็โหมด head to head แล้วก็ราคาเนี่ยผมคิดว่าน่าจะขึ้นนะเพราะว่าตอนนั้นน่ะนักแข่งใช้นะฮะนักแข่งใช้แล้วก็เข้ารอบด้วยนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่แบบลูกกลางอากาศเนี่ยดีมากๆแล้วก็จังหวะการ take ตัวโหม่งในโหมด head to head หรือว่า manager เนี่ยก็ดีอีกด้วยนะสำหรับริโอเฟอร์ดินานตัวนี้นะฮะใช้ลูกกลางอากาศนี่คือแบบไม่สิ้นเปลืองอะถ้าเกิดว่าโยนไปที่ริโอเฟอร์ดินานเนี่ยผมว่าเป็นแบบมันมีโอกาสเป็นประตูสูงอะนะครับผมนะก็ลองซื้อใช้งานดูก็แล้วกันนะฮะราคาเม็ดส้มแค่ 1,700M เท่านั้นเองสำหรับตำนานของแมนยูตัวนี้นะครับเห็นไหม ฟินเนน tackle แล้วก็ลูกโหม่งทรงพลังถือว่าครบเครื่องเลยนะฮะแล้วก็ใช้งานได้ดีแล้วลูกโหม่งทรงพลังเนี่ยเห็นผลชัดเจนมากสำหรับริโอเฟอร์ดินานเนาะตำนานแมนยูอีกหนึ่งคนนะครับ อ่ะตัวต่อมาครับผมอันดับที่9นะฮะแวงซองคอมพานีครับผมนะบางครั้งบางทีอยากจะทวนเพราะว่าให้เพื่อนๆเนี่ยแบบได้เห็นstatus ที่แบบชัดเจนอะไรประมาณนี้นะฮะกลัวพูดไวไปแล้วเพื่อนๆฟังไม่ทันก็เลยแบบทวนซ้ำนะครับผมนะอ่ะแวงซองคอมพานีตัวนี้ก็รีวิวแล้วเช่นกันนะครับผมนะใครยังไม่ดูคลิปเนาะก็ไปดูได้เลยในช่องของเราก็รีวิวไว้แล้วเช่นกันสำหรับแวงซองคอมพานีนะซื้อมาคือแบบขาดทุนยับมากสำหรับตัวนี้นะครับผมนะคือซื้อมาปุ๊บตัว over 109มันอัปเดตเข้ามาไงราคาคอมพานีก็เลยแบบร่วงแบบโอ้โหแบบใจหายนะท่านผู้ชมขาดทุนไปเป็นพันล้านเลยนะครับผมนะซื้อมาประมาณ 3,000M มั้ง 3,000 กว่า M นะครับผมนะขายไปพันกว่า M เท่านั้นเองขาดทุนแบบยับยับเลยตัวนี้ฝีเท้า 103นะผมการยิงเนี่ยมาที่9มาที่ 67 นะครับผมนะส่งบอล 84 เลี้ยงบอล 94 นะฮะตั้งรับ 124 แล้วก็สภาพร่างกาย 119 ส่วนสูง 190 เซนติเมตรนะฮะเท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 2 ดาว หลอดพลังงานมาที่ 4 ดาว work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะมีกระดกบอลขึ้นวิ่งแล้วก็เน้น tackle นะครับ ใครที่อยากซื้อใช้งานตัวนี้ก็ถือว่าแนะนำเลยนะ AI โคตรดีนะแวงซองคอมพานีตัวเนี้ยผมว่าถ้าจับมาเล่นในตำแหน่งCB ฝั่งขวานะครับผมนะ CB ฝั่งขวาเนี่ยผมว่าเข้าที่สุดละ แต่ถ้ายืนฝั่งซ้ายเนี่ยถามว่าได้ไหมก็ยืนได้แหละ แต่ผมมองว่าแวงซองคอมพานียืนฝั่งขวาน่าจะ work นะครับผม work ที่สุดเลยนะฮะตัวนี้ก็แนะนำนะฮะในโหมด Manager นี่เกมรับแน่นมากแล้วก็ AI ถือว่าดีด้วยนะฮะเข้าจังหวะเข้าบล็อกบอลนะฮะฝั่งตรงข้ามง้างเท้ายิงแล้วก็วิ่งเข้ามาบล็อกเนี่ยมีให้เห็นบ่อยมากนะสำหรับตัวนี้นะฮะใครอยากซื้อใช้งานก็ลองไปซื้อดูตำนานของแมนเชสเตอร์ซิตี้อีกหนึ่งคนเนาะสำหรับตัวนี้ตัวต่อมาครับผมทางด้านของอันที่ 10 นะฮะมาควินยอสครับผมไอตัวนี้ก็รีวิวแล้วเช่นกันนะสดๆร้อนๆเมื่อไม่ถึงสัปดาห์ก่อนนี้เองนะฮะมาควินยอสตัวนี้ก็ฝีเท้าไปที่ 104 การยิง 65 การส่งบอล 95 เลี้ยงบอล 97 ตั้งรับมาที่ 126นะสภาพร่างกาย 115 ส่วนสูง 183 นะครับผมนะ เท้าที่ถนัดเป็น 35 skill move 3 ดาวหลอดพลังงานมาที่ 4 ดาวครึ่ง work rate เป็นปานกลางสูงนะฮะ มีตวัดชิ่งด้วยส้นแล้วก็ลูกโหม่งส่งพลังนะครับผมนะ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ AI โคตรดีนะครับผม แล้วก็ทางด้านของเกมรับเนี่ยดีมากๆเลย เป็นตัวที่ไม่ค่อยเติมเกมสูงว่างั้นเถอะนะครับผมนะ เน้นเกมรับเป็นหลักนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครอยากดู AI นะว่าในโหมด Manager AI มันเป็นยังไงบ้าง ก็พิมพ์คำว่ารีวิวมาควินยอสได้เลยนะครับผมนะ ขึ้นแน่นอนนะฮะ เพราะว่าผมเพิ่งรีวิวไปเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่เองมั้ง หรือว่าไม่ถึงสัปดาห์นี่แหละผมจำไม่ได้เพราะว่าทยอยลงคลิปเรื่อยๆนะครับผมนะ รีวิวพอๆกับ นูโน่นะผู้ชมนะฮะนูโน่เมนเดสนะครับผมนะ น่าจะ 3 วันเองมั้งนะครับผมนะ 3-4 วันนี่แหละ เพราะว่าผมทยอยลงคลิปหลายตัวไง พวกยับสตัมแฮร์รี่แม็กไกวลูน่าคูมัน แล้วก็พวกเมนเดสแล้วก็มาควินยอสอ่ะผมทยอยลงคลิปเรื่อยๆไง ลองไปดูในช่องกันละกันนะครับผมนะจำไม่ได้ว่ากี่วันเหมือนกันนะครับอ่ะคร่าวๆประมาณนี้เนาะใครที่ชอบตัวไหนก็จัดตัวนั้นนะฮะไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับผมนะเดี๋ยวไอ้ตัวพวกเนี้ยเดี๋ยวผมจะทยอยรีวิวเรื่อยๆก็แล้วกันนะฮะสำหรับโคเลอร์เนี่ยก็อยากซื้อมาใช้งานเหมือนกันนะราคานี่ถือแบบ ล่อตาล่อใจมากนะครับผมนะแล้วก็การ์ดสวยด้วยนะฮะส่วนทางด้านของลูซิโอเนี่ยก็เป็น CB โน 1ณปัจจุบันนี้เลยนะครับผมนะโอ้โหแม่งวิ่งไวจัดแต่ผมยังไม่รู้ไงว่า AI มันเป็นยังไงนะฮะวิ่งไวกว่ากองหน้าบางตัวอีกแล้วท่านผู้ชมดูดิ116นะครับผมนะ stat โคตรโกงแต่เนี้ยคือยังไม่เคยใช้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวแบบขอข้ามไปก่อนก็แล้วกันนะฮะเดี๋ยวขอ test AI ซื้อมาใช้ก่อนนะครับผมนะแล้วก็อาราโฮนะครับผมกับไอตัวกาเบียลเนี่ยยังไม่เคยใช้ผมก็เลยแบบยังไม่ได้เอามาจัดอันดับนะครับผมนะเดี๋ยวถ้าเกิดว่าซื้อมารีวิวเรื่อยๆเดี๋ยวจะมาจัดอันดับก็แล้วกันเนาะแล้วก็ไอตัวแฮร์รี่แม็กไกวเนี่ยราคาแม่งแพงมากท่านผู้ชมโอ้โหดูดิ10,000 M อ่ะคนดูแล้วก็คนแบบ เห็นไหมตั้งรับกันแบบเยอะมากนะครับผมนะตั้งรับอยู่ที่แบบราคาตันเลยอ่ะ 10,400 M นะครับผมนะโอ้โห มหาเทพเปาโลไกวดินี่ ใครจะซื้อก็ซื้อเถอะเดี๋ยวผมรอราคาลงก่อนแล้วกันนะฮะคร่าวๆประมาณนี้นะฮะใครชื่นชอบหรือว่าชอบใจยังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะกด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยกันละกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม